สวัสดีค่ะ พวกเรา Sweat สิบหก อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่อง Dailynews Live_TH กดติดตามกันเยอะๆนะคะ
ดวงเดลินิวส์ by อาจารย์คฑาชินบัญชร
อืม
ต่อไปปีกุล
ปีกุล
ปีกุลในช่วงสัปดาห์นี้สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด
อูดอูดยังไงคะอาจารย์ผู้ที่เกิดปีกุล
กรกฎาคมเป็นช่วงเวลาของความสับสนวุ่นวาย
ค่ะ ใช่แล้ว อ๋อเขาสับสนเนาะปีกุล
ปีกุลสับสนก็ดูสิดูอาจารย์เนี่ยปีกุล
อ๋อ
เออ
อาจารย์สับสนวุ่นวาย
เออสับสนวุ่นวายเรื่องงานสับสนมากแต่ว่าเป็นคนเป็นคนไม่สับสนทางสมอง
แต่เรื่องอื่นไม่สับสน <laughs> ความรักสับสนไหมคะ
ไม่สับสนทางเพศไม่สับสนก็ชัดเจนเป็นคนชัดเจนเออบางคนบอกอาจารย์สับสนทางสมองหรือสับสนทางเพศไหมบอกกูจะสับสนให้กูรู้ว่ากูชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิง
<laughs> ฉันชัดเจน
กูอย่างนี้กูจะไปสับสนให้มึงอะสับสนนะมึงมึงไม่รู้กูอะรู้เอองงมาถามกูทำไม
เพราะฉันชัดเจนอยู่แล้ว เออ
มึงยังไม่รู้อยู่แล้วกูยังไงมึงอะสับสนนะเข้าใจยัง
อ่าเข้าใจเพราะฉันจะอาจจะสับสนปีกุล
เออ เอออาจารย์เนี่ยเป็นคนชัดเจนไม่สับสนแต่ว่าสับสนในที่นี้จะสับสนในเรื่องของงาน
อ่ะฉันชัดเจนฉันชัดเจนนะอืม เอางานมากกว่า
โอ้งานงงงงกงกง
หมื่นหมื่นอะไรยังไง
มึนมึนเพราะว่างานเยอะแต่อันนี้เป็นเรื่องจริงบางทีตัวเราเองเนี่ยสั่งไปละ
ตรงนั้นตรงนี้อ่า อืม
ก็กลับมาสั่งใหม่หรือบางที
เออลืม
สั่งอย่างหนึ่งแล้วไปบอกเขาอีกอย่างหนึ่งคนนึกว่าเป็นอีกวันหนึ่งโชคดีมากที่ทั้งหมดทั้งปวงนี้
เอ๊ะจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อืม ค่ะ
อาจารย์อาจจะบริหารจัดการไม่ดีแต่
แต่
ขอบคุณที่สุดคือทีมงาน
อ่า
น้องจิ๊บน้องก๊อฟน้องตังน้องยอด
อืม
สี่คนนี้เขาจะเป็นทีมงานที่คอยช่วยว่าอ่ะพี่วันนี้ต้องไปอัดเทปสี่เทป
อืม จำอย่างนี้นะอย่างเนี้ยเทพ
ต้องเอาเสื้อผ้ามาด้วยสี่ชุดนะ
อย่างนี้ อืม
อ่าต้องทำผมนี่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 มาเดลินิวพี่ต้องทำผมสีชมพูนะบอกมึงจะบ้าเหรอเออมันก็บอกว่ามันซื้อสเปรย์มาให้แล้วฉีดสีชมพูสุดฤทธิ์เลยฮะ
สีชมพูมาดิ อ๋อทีมงานจัดจัดให้อ๋อนี่ก็เลยเข้าเลยคอนเซปต์อืม
เออ อันนี้เป็นคนใส่ใจเนี่ยจะเล่าให้ฟังเพราะปีกุลเนี่ยเป็น
อ่ะ ฉายภาพให้เห็นสำหรับคนปีกุล
ฉายภาพให้เห็นว่าคนปีกุลเนี่ยไม่ต้องไปดูแลตัวเองมากเพราะคนปีกุลเนี่ยเป็นคนสบายก็ปีหมูเป็นคนที่รักสบายง่ายๆ
ค่ะ ง่ายๆสบายอืมอืม
แล้วก็มีชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองถูกต้องเนี่ยอย่างอาจารย์เป็นคนมองง่ายไหมคือเป็นคนตรงแล้วก็ชัดเจนแล้วก็เป็นคนอารมณ์ขึ้นลงเยอะเอาแต่ใจเจ้าอารมณ์ขี้บ่นแต่อารมณ์ดี
ไม่มีอะไรซับซ้อน อืมอืม อืม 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 ค่ะ
คือมองโลกในแง่ดีแต่มีว่าเจ้าอารมณ์อ่ะเห็นไหมกดง่ายแต่หายเร็วเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนตัวเองนิดนึงเข้าใจไหมแต่การเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไงเปลี่ยนด้วยการเรื่องของเพื่อนคนปีหมูในช่วงสัปดาห์นี้โชคดีมาก
อ่า อืม อ่ากดง่ายหายเร็ว อืม ค่ะ อ่า ค่ะยังไงคะอาจารย์
เพราะว่าตัวเองจะสับสนวุ่นวาย
อืม
ให้บริวารและเพื่อนรวมไปถึงคนรอบข้างเนี่ยค่ะช่วยคุณ
อ่าช่วย
อืม
อืม
ในนี้มีตัวช่วยแล้วต้องมีตัวช่วยอ่าจะให้ช่วยคุณในการดูแลตัวเองนิดนึงเพราะบางทีเนี่ยเราเราเองดูแลตัวเองอาจจะไม่ได้เพราะงานเราเยอะหรือรับผิดชอบตัวเองมาก
มีตัวช่วยอ่า อืม ค่ะ อ่าแล้วก็หาผู้ช่วยผู้ช่วยมาช่วย
ก็ให้คนอื่นดูแลตัวเราหรือว่าดูแลงาน
ช่วยคิดช่วยทำอ่า
คนรอบข้างอย่าไปคิดว่าเฮ้ยตัวเองแบบเป็นคนเหล็กนะทำได้ทุกอย่าง
เออเราทำได้ทุกอย่างไม่ใช่
สามร้อยสิบห้าวันสิบสองเดือนสี่ฤดูหนึ่งปีเนี่ยอาจารย์สามร้อยสิบห้าวันทำงานทุกวัน
เราก็มีเหนื่อยมีเออ อืม
แต่ทำไมอยู่ได้ เพราะมีคนรอบข้างที่ดี
ทีมงานคนรอบข้างช่วยคิดช่วยบริหารจัดการ
ซึ่งซึ่งไม่ใช่เฉพาะทีมงานพ่อกับแม่
อืมครอบครัวด้วย
เช้าตื่นมาป๊าป๊าทำอะไรรู้ไหมรู้เขาจะถามลูกน้องเลยถามทีมงานว่า
อืม
วันนี้เอจะไปไหนเขารู้ปุ๊บเขาจะตื่นมาปั๊บจะตีสี่ตีห้าก็ตาม
อืม เตรียมนู่นเตรียมนี้ให้ใช่ไหมคะ
เตรียมเรื่องไข่ลวก
อ๋อ
อ๋อต้องบำรุงลูก
บำรุงสุขภาพอืม
บำรุงลูกนิดนึง
ต้องโดบต้องโดบ
ต้องโดบไม่รู้ปลาแอบโดบเองด้วยเปล่าเห็นเปลือกไข่เยอะเหลือเกินเปลือกไข่สองสองฟองเปล่าก็ไม่รู้ฟองเดียวเปล่าไม่รู้
ไม่จริงๆของอาจารย์แหละจริงๆของอาจารย์เขารู้ไงว่าแบบ
บางทีก็อาจจะโดบก็ได้
<laughs> ใช่ไหมเพื่อแข็งแรงโดบเออ
เออเออเขาแข็งแรงนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเตรียมเรื่องนี้สองดูเรื่องน้ำมันเครื่องดูเรื่องรถเห็นไหม
อ่ะอาหาร เครื่องอ๋อเรื่องรถที่จะต้องเดินทาง
ป๊าป๊าเขาก็จะมาคอยบอกให้ทีมงานดูแล
อืม อืม
ส่วนทีมงานก็จะมาเช้ามาดูแลเรื่อง
อ่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมของใช้อ่ะ
เสื้อหน้าผม everything ทุกอย่างเตรียม
อ่าเช่นเข็มทิศฮวงจุ้ยไพ่ยิปืซีอ่าต้องเตรียมไหมอ่า
อ ม อุปกรณ์ครบไหมอะไรอืม
อุปกรณ์ต่างๆถุงยางหล่อลื่นอะไรอย่างเงี้ยอ้าว <laughs> จะบ้าเหรอไปทำงานไม่ต้องใช้เออถุงถุงใส่ของ
เอ้ยไม่ใช่อาจารย์ <laughs> ถุงอย่างอื่น ถุงใส่ของถุงใส่ของเป็นถุงผ้าเป็นถุงยางเดี๋ยวฝนตกเดินอะไรอย่างนี้
เออบางทีมันเปียกมันจะมีปัญหาเดี๋ยว่นี้ถุงพลาสติกเขาไม่ใช้แล้วไงเขาใช้ถุงผ้าแล้วก็ใช้ถุงที่เป็นถุงยางเข้าใจยัง
เออใช ใช่ ผ้าลดล็อกร้อน อื ม ค่ะ
อ่าส่วนหล่อลื่นนี่ก็เป็นหล่อลื่นของอะไรรู้ไหม
รถ
ของจักรยานเพราะอาจารย์เป็น bike big bike bicycle เออต้องปั่นเพื่อสุขภาพต้องมีนิดนึงเข้าใจยัง
อ๋อของจักรยาน อ่า ชอบอ่าปั่นเพื่อสุขภาพ อ่า ค่ะและนี่ก็คือภาพปีกุลที่อาจารย์ฉาย
อ่าเป็นภาพปีกุลว่าขอให้ปีกุลเนี่ยนะเป็นปีที่แม้ตัวเองช่วงสัปดาห์นี้จะวุ่นวายยังไงก็ตาม
ฉายให้เห็น ค่ะ
ตั้งสติหน่อย
อืม
แล้วให้คุณที่เกิดใน คนที่อยู่รอบข้างเราอ่ะดูแลเราบ้าง
ข้างรอบข้างน่ะ ดูแลเรา อืม
ให้โอกาสเขาดูแลด้วยแล้วก็ให้โอกาสเขาเตือนเราเอออย่าไปแบบมั่นใจตัวเองจนเกินไปหรืออะไรไปบ้าง
อืมใช่ อืมเพราะบางทีเราอาจจะพลาดและสับสนด้วยตัวเราเอง
ถูกต้องเอออย่างเงี้ยนะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำแบบนี้ได้ชีวิตของเราก็จะเลี่ยงเลี้ยงราบรื่นสบายสบายนะอันนี้สบายไม่ต้องกังวลใจ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะและนี่ก็คือดวงของผู้ที่เกิดปีกุนนะคะ
ค่ะสามสองคัทครับโอเคค่ะ